สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีไอ้นอนนะครับวันนี้นะครับบอสซ่านะครับ มาพร้อมกับน้อง
อุ้มสายจี๊ดค่ะ
ครับจะมากินข้าวนะครับ กับน้องอุ้มนะครับเนาะวันนี้บอสซ่านะครับก็ได้เตรียมนะครับกับข้าวไว้อันนี้นะครับตำกุ้งครับ อันนี้คือบอสซ่าซื้อสำเร็จมาด้วยครับ เป็นของที่น้องอุ้มชอบใช่ไหมอุ้ม
ใช่ค่ะ
อ่าน้องอุ้มมันชอบแบบนี้นะครับบอสซ่าก็ไปสั่งมาให้จานหนึ่งนะครับ ส่วนของบอสซ่านะครับก็คือส้มตำธรรมดาครับผม อันนี้เป็นส้มตำปลาร้านี่ครับ ส้มตำปลาร้าเขาปกติเนี่ยแหละครับ บอสซ่าก็สิมากินกับข้าวเหนียวครับ ครับผม แล้วก็ผักกินกับครับพี่น้อง ผักกินกับมื้อนี้นะครับ ได้ผักทั่วอันนี้ครับทั่วอีหยัง แล้วก็มีผักกาดครับ แล้วก็ได้หน่อไม้เสริมครับพี่น้อง กับผักบุ้งสดครับผม อันนี้คือผักสดนะครับบอสซ่าก็กินจังซี่ อ่า มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับผมลุยเลย บอสซ่าก็กินกับข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ได้ข้าวเหนียวมาพร้อมร้อนๆมาลองมึงครับ ต้องจำน้ำมันกัน ส้มตำรสชาติดีอยู่ครับ แซ่บๆ เดี๋ยวลองกินกับหน่อไม้ครับ อืม แซ่บป่ะครับน้องอุ้ม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ครับผมพี่น้องครับกินกับข้าวเหนียวครับ ส้มตำกินกับข้าวเหนียว จำน้ำจักหน่อยพี่น้องแซ่บแซ่บ เข้าไหม ใช้ช้อนหน่อยลูก อันนี้ผักบุ้งครับ ผมดูแซ่บก็มูครับ น้องไม่เสริมครับ มันเข้ากันอยู่แล้วก็ตำบักหุ่งครับ ตำบะตำปลาร้าบ้านเฮาเก่าๆนี่กินกับหน่อไม้เสริมครับพี่น้อง มีของเขาปะ ข้าวไหม
ไม่เอาค่ะ
ได้เหรอ ทั่วนี้ก็แซ่บครับ ข้าวเหนียวจ้ำเมื่อกี้ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำน้ำบ่แซ่บเด้อครับ ข้าวหมดแล้ว หนูอิ่มยัง
เริ่มอิ่มแล้วค่ะ
เริ่มอิ่มแล้วเอาอีกคำหนึ่งดิกินนี้ให้หมด จะได้ จานน้องเพิ่นเจ็บท้องนะครับบอสซ่าก็เลยเพิ่ม เพิ่มแซลมอนให้น้องอุ้มนะครับ บ่ให้เจ็บท้องหลายเดี๋ยวไม่กินแต่ส้มตำเดี๋ยวเจ็บท้องอีก แต่ว่าบอสซ่ากิน เป็นเกลี้ยงดีด้วยครับ ที่เด็ดก็คืออันนี้ครับ แซ่บคักครับน้องใบเสื่อมนี่ ดีครับบอสซ่ากินเกลี้ยงเลย เงี้ยแตกเงี้ยแตนครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้น้องอุ้มอิ่มยัง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วเนาะอันนี้กินไปหมดเหลือสองชิ้นไม่กินหมดนะลูก
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกิน
หนูให้ไปกินอีกทีใช่ไหม
ดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้นะครับบอสซ่านะครับพาพี่น้องมากินข้าวแลงครับผม ตำบักหุ่งครับเนี่ยสมัยตะกี้กินแบบนี้แหละครับตำบักหุ่งใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนี่อร่อยครับนี่ก็ต้องพักดีๆนะครับมื้อนี้นะครับบอสซ่านะครับมากินข้าวกับน้องอุ้มอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมมื้อนี้นะครับบอสซ่าอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับจะจบลงซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องแน่นะครับฝากอะไรครับน้องอุ้ม
ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ใน อ่าในสังคมของ Facebook เนาะรับชมแล้วก็ช่วยแชร์หน่อยนะครับก็เป็นแรงใจให้บอสซ่ากับน้องอุ้มแน่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะครับ
ทำคลิปมาหลายคลิปมากเลย
ครับผมก็ทำคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ฝากพี่น้องใส่แค่เป็นกำลังใจให้บอสซ่ากับทีมงานเลยนะครับและในมื้อนี้นะครับบอสซ่าครับครับ
อุ้มสายจี๊ดค่ะ
ครับผมบอสซ่านะครับกับบุญน้องอุ้มสายจีดนะครับครู featuring มื้อนี้ ก็ขอลาพี่น้องซ้ำนี้ก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ